ได้
ค่ะ
นี่คือองค์ความรู้ใหม่ที่จะมารักษามนุษย์กันทั้งโลกทั้งแผ่นดินโลกนะให้รู้ไว้ อย่าลืมนะเรากำลังทำงานเพื่อมนุษยชาตินะให้รู้ไว้ ผมจะรู้ตัวมานานมากเลยเรื่องนี้ นะถ่ายทอดถ่ายเทสิ่งมาแต่ปีสี่สิบ ถึงวันนี้มันหกห้ามันกี่ปีแล้วอ่ะ
หก
เห็นไหมครับ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ยี่สิบปียี่สิบกว่าปี
ประสบการณ์ตรงก็ไม่ใช่น้อยการที่นำมาเผยแพร่เผื่อแผ่ และต่อไปยังไม่พอนะยังมีไตเติ้ลแมนเข้ามาช่วยในเรื่องของ detail ให้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ยิ่ง ง่ายๆคือ analyze ตัวเองนั่นเอง ไม่ต้องให้ใครมา analyze analyze ตัวเราเอง โอเคนะ
ค่ะ
เอาตัวเราเป็นหลัก เอาตัวตัวเราเป็นตัวตั้ง ที่บอกว่าพิสูจน์พิสูจน์เนี่ย เขาพิสูจน์ผ่านคณิตศาสตร์ เราพิสูจน์โดยการกระทำ จบไหมครับมันคนละเงื่อนไขเลย
ตัวเราเป็นตัวกระทำ
ใช่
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 อ๋อ
นนแล้วดูทีวีอ่ะเขารักกันชอบกันเขาปรุงอาหารน้ำลายเราไหลเนาะ เขารักกันชอบกันเรารู้สึกฟินไปด้วย แต่ถ้าเราไปยืนอยู่ในทีวีเองอ่ะมันจะคนละโลกเลยบางทีเราไปเจอใครเฮ้ยมันไม่เหมือนเหมือนในตัวจริงไม่เห็นเหมือนกับที่เห็นเลย มันจะประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วมันวัดกันไม่ได้
ฟัง อันนี้เขาพูดในฐานะที่เขาเป็น ผู้ช่วย
ค่ะ
ผู้กำกับการแสดง ผู้กำกับเขาจะทำงานเฉพาะในห้องเป็น meeting อะ แต่ออกนอกปุ๊บ นี่คือผู้กำกับตัวจริงให้รู้ไป เขากำกับผู้คนมาตั้งแต่เท่าไหร่เขาถึงสามารถที่จะ ใส่ sense เนี่ยให้กับคุณได้ บอกการกระทำมันเป็น sense ของเขาบอกการกระทำผมเรียกว่า
อ๋อ
detail ของการที่นำมาพลังงานบริสุทธิ์เนี่ย ให้ใครแต่ใครให้รู้
ค่ะ
นั่นคือ detail ไอ้ detail นี้ผมช่วยมันจะผมพูดมาเยอะเป็นเวลากี่ปีมาแล้วนะ
ยี่สิบกว่าปี
ครับแต่คนที่เขาอยู่ใกล้ชิดผมก็สามารถที่ absorb ได้ absorb ได้โดยเป็น sense ของเขาเป็น nature ของเขาล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราทำงานไม่ใช่คนเดียวมันเป็นคณะทำงานทุกวันนี้ยิ่งเป็นคณะแอดมินด้วยทีนี้ มันก็ยิ่งเพิ่มจำนวนผู้คนขึ้นไปมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
คุณป้าคนนั้นด้วยเหรอคะ
คุณป้าใช่ ไม่ถามเหมือนกันนะมาถึงตัวนี้ลุงหงอกมาคุยด้วยตรงนี้ถามว่าผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
ดูใน Facebook แล้วก็ทำตาม
ไม่ใช่การที่จะมาคุยกันนี้มันต้องผ่านกระบวนการนะฮะ
ผ่านกระบวนการ
กระบวนการที่ติดต่อเรื่องอะไรต่างคุณป้าเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
เขานัดแนะอะไรต่าง ไม่งั้นไม่เจอผมหรอกให้รู้ว่า
ไม่เจอ อ๋อค่ะ
<laughs> นะนะนะ
ค่ะ
จะบอกให้ทราบเอาไว้เนาะไม่งั้นไม่เจอหรอก
ค่ะ
ต้องผ่านกระบวนการพวกแอดมินทั้งหมดนะครับเพราะต้องมีการนัดแนะอะไรต่างๆพอเวลาได้เวลาส่งซิกไปหาผมผมนอนนิ่งในห้องเลยนะครับผมไม่ค่อยออกมาง่ายหรอก ผมมาชื่นชม ฝนตกกันเองตอนเนี้ย เวลาฝนตกผมก็มาเออดีเว้ย แค่นั้นเอง <laughs> โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ้าวมีอะไรเพิ่มเติมอีก
จริงๆแล้วอย่ากักตัวเอง
อืม
ทำให้เต็มที่
ค่ะ
พอรู้เข้าใจแล้วต้องทำให้เต็มที่ เอาให้ซัดให้หนัก
สั้นให้นัก
ใช่มันก็คือมาแล้วไงจะได้ไม่ต้องกลับมาอีก
อืม
มาแล้วอ่ะมันใช้ได้เลยไงครับมันไม่ใช่เลี้ยงกันอยู่
อืม
ถูกไหมล่ะ มันได้ทั้งถ้ามันใช่องค์ความรู้อ่ะมันต้องสามารถถ่ายทอดได้นี่ลุงบอก
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ความเชื่อ ทำแล้วเหงื่อมันแตกทำแล้วมันสบายแล้วผมยังไม่ได้ตอบแต่ต้องตัวคุณเลย เห็นไหมครับ นี่ครับต้องให้ทำเองพึ่งพาตัวเอง เสร็จปุ๊บก็ได้กับคนรอบข้าง แต่ถ้ามันเจ็บกับปวดมาก็ต้องเจอลุงอ่ะ นั่นคือต้องใช้พลังงานเลยพลังงานบริสุทธิ์เลย
ค่ะ
อันนี้ที่ผมใช้อ่ะผมใช้พลังงานไม่บริสุทธิ์ในตัวคุณนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
ใช้ค่าไม่คงที่พลังงานบริสุทธิ์คือค่าคงที่
อันนี้มันสมการ E M E เท่ากับ M C ยกกำลังสองนะ
ไอตัวสมการอ่ะมันเป็นเรื่องของการทำให้ไวเท่ากับแสงเนาะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่ตัวมันก็ยังเท่าไม่แสง
อ๋อ
มันยังไม่ทันแสงมันระเบิดซะก่อน ชัดเจนนะ มันยังไม่ขึ้นหาแสงหรือว่าความเข้มข้นของแสงมันมีมากแค่เท่ากับเท่าไหร่เองมันแตกซะก่อน
ไม่งง
คือคือตัวเนี้ยที่มันทำอ่ะ
อืม
มันจะต้องทำให้กระดาษเนี่ยวิ่งเท่ากับแสง แต่มันยังไม่ไม่ทันได้วิ่งเท่ากับแสงไอ้ถุงกระดาษเนี่ยมันฉีกขาดซะก่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ไหมครับลุง
ได้ ดีแล้วที่เอ่ยคำว่า อี เอ็ม ซี ยกกำลังสอง เข้าใจสมการนี้เป็นไงอ่ะอธิบายถึงความเข้าใจ
เอา E นี่คือพลังงานค่ะ
อืม
M นี่คือมวล
อืม
ที่ M C C นี่คือพลังงานขับเคลื่อนหรือเปล่าคะ
อืม
อันที่ความเข้าใจของหนู
แปลว่า ได้เรียนกันมาตามหลักสูตรที่เรียนไหมครับ อี เอ็ม ซี Square นี่เนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึง ที่จบมาในการเรียน
วิทยาศาสตร์ค่ะ
ในระดับ
ปริญญาตรี
โอเค
แต่ไม่ได้ใช้งาน
เป็นพื้นฐานเนาะเรียนแบบเป็นพื้นฐานเนาะ
ค่ะ
จริงๆนะสมการนี้มันพูดได้แค่สามประโยค
สามประโยค
ครับ ประโยคที่หนึ่ง สสารกับพลังงานคือสิ่งเดียวกัน
สสารมันคือสิ่งเดียวกัน
ไอ้พลังงานเนี่ยคือมวลนั่นแหละ
M นี่คือมวล
M เนี่ยมันจะมีสองอย่าง มีทั้งเวท
คือน้ำหนัก
ใช่ อย่างเช่นสากกระเบือเนี่ย เนี่ย ตัว M มีทั้งน้ำหนัก
อืม
และมวลอยู่ที่เดียวกัน
มวลใช่ค่ะ
มวลเนี่ยตีไว้เลยคือพลังงาน
มวลคือพลังงานค่ะสสาร
น้ำหนักคือสสาร ให้ให้เข้าใจให้ได้ไอ้ที่น้ำหนักคือสสาร
คือสสาร
ตัวคุณเนี่ยมีน้ำหนัก มีสสาร
อ๋อในในตัวเรามี่สสาร
ใช ใช่
เราต้อง ใช้พลัง
ยังไม่ต้องอธิบาย
อ๋อ
คือต้องเอาสองคำให้แตกก่อน นะ อี เอ็ม ซี Square นี่มีอยู่พูดอยู่สามประโยค ประโยคที่หนึ่ง สสารกับพลังงาน
สสารกับพลังงาน
คำว่าสสารคือน้ำหนัก โอเคไหม คำว่าพลังงานคือมวลที่พูดถึงนั่นแหละ อี เอ็ม ซี เนี่ย M นี่เขาบอกว่าเป็นมวล เขาไม่ได้พูดถึงสสารเลย จริงๆมันเป็นสสาร
อืม
เออ
ก็เรียนท่องจำมา
ใช่ โอเคไหม
<laughs> โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นสสารกับพลังงานหรือว่า material matter เนี่ย กับ กับกับ mass ถ้าหากว่ามาชั่งอยู่ในน้ำหนักโลกไปเนี่ย
ค่ะ
มันคือสิ่งเดียวกัน ครับ แต่ถ้าหากว่าเอาสากกระเบือเนี้ย
สากกระเบือนี้
ไปชั่งที่ดวงจันทร์
ที่ดวงที่จันทร์
มัน คือมวลเนี่ยมันจะเท่ากัน แต่น้ำหนักมันจะต่างกัน
มวลเท่ากันน้ำหนักต่างกัน
ใช่ ถ้าไปชั่งที่ดวงจันทร์น้ำหนักมันจะเบากว่านี้อีก ประมาณเก้าเท่า
อืม
เช่น ไอ้นี่สมมติว่าสิบกิโลกรัม อย่าหลุดโฟกัสนะอันนี้สิบกิโลกรัมสมมติ
ค่ะ
ไปชั่งดวงจันทร์ได้แค่เก้าเอ้ยได้เดี๋ยวนะ
น้ำหนักหายไปหนึ่งกิโล
เดี๋ยวนะ ไปชั่งคิดเอาว่า ชั่งในโลกเนี่ย ได้เก้ากิโล
ค่ะ
กิโลกรัมคือน้ำหนัก
ค่ะ
ไปชั่งดวงจันทร์ได้แค่หนึ่งกิโลกรัม
หายไป แปดกิโล อันนี้มวลอันนี้คือน้ำหนัก
ใช่ เพราะว่า
ก็คือตัวสิ่งเดียวกัน
น้ำหนักมันจะต่างกันน้ำหนักมันจะขึ้นอยู่กับความโน้มถ่วงของโลกทีนี้
อ๋อ
อ่า น้ำหนักเวทเวทเนี่ยนะฮะ ขึ้นอยู่กับความโน้มถ่วงของโลก แต่ตัวมวลเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความโน้มถ่วง มันอยู่ในอวกาศในนู่นนี่นั่นสารพัด
อืม
เห็นไหมครับ พอพอเข้าใจนะนี่ข้อที่หนึ่งนั่นนะ ข้อที่สอง สสารเนี่ย เมื่อเวลาทำให้นิวเคลียสมันแตก เป็นอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปแล้ว
เล็กๆนะบึ้ม
ถามว่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่นะ นิวเคลียสมันที่มันแตกแล้วมันอันตรายหรือว่ามันเป็นประโยชน์
อันตราย
ใช่ไหม แปลว่าไอน์สไตน์มันให้อันตรายกับโลกใบนี้ใช่ป่ะ ด้วยความคิดของมันผมใช้คำว่ามันนะ ผมไม่ได้ยกย่องไอน์สไตน์นะให้รู้ไว้
ก็แสดงว่าไม่สมบูรณ์
อย่าสวนเสียง เสียงถ้าขยับอยู่อย่าเพิ่งสวน
อ๋อ
คิดตามก่อน
ที่ตามนะฮะไม่ใช่ยังไม่ต้องแชร์เพราะคนที่แชร์มันต้อง word by word มันต้องต่อยอดถ้าจะแชร์นะฮะ ต้องตามก่อน เพราะผมบอกว่าพูดได้แค่สามประโยค นะ ข้อที่หนึ่งนั่นก็ได้อ่ะ สสารพลังงานกับสิ่งเดียวกัน ถ้าทำให้สสารแตกมันก็เป็นพลังงานก็คือพลังงานนิวเคลียร์ จบไหมครับตรงนั้นนะ
จบ
ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ข้อที่สอง แตกนั้นเป็นนิวเคลียร์นะ พลังงานที่มันแตกตัวไปนั่นนะครับกลับมาเป็นสสารได้อีก นั่นคือทฤษฎีเขาคิดได้คำนวณได้แน่นอนแปลว่าสสารเปลี่ยน